ไปเลย
มีบันเทิงต่างประเทศเล็กน้อยนะครับ Hunger Games ซึ่งกำลังดังมากตอนนี้ภาคสองปรากฏว่านางเอกไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ อารมณ์เสียค่ะ ก็เลยอารมณ์หลุดเล็กน้อยนะคะ ในงานพรมแดงเลยค่ะ เปิดตัว Hunger Game เนี่ยแหละค่ะ
ดูนะฮะคนกลางนะอ่ะคนนั้นนะฮะเสื้อดำนะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเจนนิเฟอร์ ลอว์เรนซ์นะคะกำลังยืนอยู่บนพรมแดงร่วมกับอลิซาเบธแบงกับจีน่ามาโลนค่ะสองนักแสดงจากภาพยนตร์ดังกล่าว ก่อนที่เจนนิเฟอร์จะอารมณ์หลุดออกมาอย่างไม่คาดฝันนะคะ เมื่อเธอตะโกนโวยวายใส่เหล่าปาปารัสซี่ที่ต้องการจะเก็บภาพเธอนะคะ บอกว่าเราต้องการที่ว่างความสงบออกไปซะ แล้วก็ตะโกน no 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 อยู่หลายทีนะคะ พร้อมกับย่ำเท้าลงบนพรมด้วย รายงานบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่าเจนนิเฟอร์ต้องเข้ารับการรักษาอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ และเธอยังเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ The Late Show ของ David Letterman ด้วยว่าเธอมีอาการปวดท้องอย่างมากถึงสามอาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็ดูจะอารมณ์หงุดหงิด เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยสบาย
ไม่สบาย
นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์นั่นเอง
เครียดนะปวดท้องมาก่อนไง
ใช่
ค่ะ